การติดสินบนร้องขออ้อนวอนเทวดาแล้วได้ผลเนี่ยนะฮะมันได้ผลจริงๆหรือเปล่านะครับผมเล่าตัวอย่างตัวหนึ่งให้ฟังเนาะนะครับในสมัยอดีตเนี่ยนะครับองคุลิมาลเนี่ยนะฮะท่านเกิดเป็นยักษ์นะฮะแล้วก็ท่านก็เป็นคนชอบกินเนื้อคนเนื้อมนุษย์มากๆนะครับก็เป็นอุปนิสัยเดิมของท่านนะฮะ ทีนี้ตายจากชาติที่เป็นยักษ์เนี่ยนะฮะท่านก็มาเกิดเป็นพระราชานะฮะคราวนี้เนี่ยก็มีครั้งหนึ่งมีคนที่เป็นพ่อครัวเนี่ยนะฮะเอาเนื้อสัตว์มาให้กิน เนื้อสัตว์ก็อร่อยมากนะอร่อยมากๆนะท่านก็เป็นทรงโปรดเรื่องเนื้อสัตว์นะฮะคราวนี้เนื้อสัตว์เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่มันหมดไปนะฮะไม่ทันคราวนี้มันก็จะมีมนุษย์ที่ตาย ก็ต้องเอาเนื้อมนุษย์เนี่ยนะฮะมาทำกับข้าวให้กิน ต้องมีเนื้อมนุษย์อะนะฮะพอกินปุ๊บโอ้โหติดใจ <laughs> ติดใจเนื้อมนุษย์มากๆนะฮะก็ติดใจถึงขนาดที่ว่าท่านก็แบบเรียกว่ามันศพคนที่ตายเนี่ยมันไม่พอที่จะกินน่ะนะฮะก็อยากกินน่ะนะฮะชอบกินเนื้อมนุษย์มากๆนะฮะท่านก็ไปเหมือนกับให้คนเนี่ยไปฆ่านะฮะคนในเมือง มากินเลยทีเดียวนะครับฆ่าไปฆ่ามาคนก็แบบโจษจันว่าเอ้ยมันมีคนกินเนื้อมนุษย์ว่ะคนกินคนว่ะอะไรเงี้ยนะฮะก็ไปฟ้องพระราชานะครับตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนกินเนื้อมนุษย์อยู่นะฮะจนชาวบ้านเนี่ยรู้นะครับโดนขับไล่ออกมานะครับโดนขับไล่ออกมาเนี่ยด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเห็นแก่กินเนื้อมนุษย์นี่แหละ นะฮะคราวนี้ เอาพ่อครัวมาด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือฆ่าพ่อครัวเนี่ย ทิ้งไปเลยนะครับเอามากินตัวเองก็ทนไม่ไหวด้วยความตัวเองอยากกินเนื้อมนุษย์มากๆคราวนี้พอไม่มีพ่อครัวแล้วเนี่ยตัวเองทำยังไงนะครับตัวเองก็ต้องไปฆ่ามนุษย์เองแหละนะครับทีนี้ได้รับการบาดเจ็บนะฮะจากการไปล่าคนนี่แหละนะฮะคราวนี้ท่านก็เหมือนกับไปบนเทวดา อะไรเงี้ยนะฮะบนไว้ว่า ถ้าเราหายเนี่ยนะฮะเราจะ พลีกรรมใช้คำนี้พลีกรรมพระราชาเนี่ย101รูปนะฮะท่านก็ว่าไว้อย่างนั้นคราวนี้ปรากฏว่า7วันผ่านมาท่านหายนะฮะท่านก็เลยคิดว่าเทวดาเนี่ย ให้คุณแก่เราแล้ว นะฮะเราอย่ากันนั้นเลยเราไปเอาพระราชาเนี่ยนะฮะ มาฆ่าดีกว่านะครับมาพลีกรรมถวายเทวดาดีกว่านะครับเทวดาก็งงเอ๊ะกูไม่ได้ช่วยอะไรเลยมึงหายของมึงเองนะครับ <laughs> ในคัมภีร์ก็ว่าไว้อย่างนั้น นะครับเนี่ยผมก็เลยจะบอกว่าการที่เราไปอ้อนร้องขอเนี่ยครับ สิ่งที่เราได้มามันอาจจะได้มาด้วยบุญของเราบุญญาฤทธิ์ของเรานะครับไม่ใช่เทวดาเลยที่ดลบันดาลให้เราได้สิ่งนั้นมานั่นเองตรงนี้เคลียร์ไหมฮะ